เนี่ยตรงนี้น่าโดนชิบหาย
อืม เก่งเก่งทุกรอบอ่ะ
อืม
แต่ไม่เคยเจอเลยเนี่ย
แม่งโคตรน่าโดนเลย
แต่ไม่เคยแต่ไม่เคยเจอเลยเนี่ย
เออเหลี่ยมโคตรสวยอะ
ยังไม่เคยเจอปลากัดใหญ่ๆสักทีเลย ไปกับ โปโลก็ สามโล วิ่งมาดูดเหมือนปลาช่อน
เหี้ยกู กูแห้วมาสามเดือนแล้วเนี่ยชะโดเนี่ย <laughs> มัน แต่เอาจริงๆแม่ง มัน ตกเองน้อยด้วยแหละ เรื่องเรื่องอะ
ส่วนมากปลาช่อนปลาช่อนไม่ต้องนับเลย เป็นเป็นพัน
โอ้โหไปช่อนไม่โดนเลยไปช่อนเลย
ได้ตกเองน้อยด้วยแหละส่วนใหญ่พา ตกเองน้อยด้วยแหละส่วนใหญ่พาลูกค้าไป อ
เฮ้ยเจอืโลเว้ยเจอแล้ว
ม
โอ้เรารีบปาดเลยนะไม่กัดแล้วเป็นอย่างเงี้ยแหละ
อืม ไม่ค่อยซ้ำ ทีเดียวหาย ไม่หาย
ได้ไม้เดียวเลยเหรอ
อ่ะสมนี้สมนี้อ่ะ
เช็คเลย
ทำไว้ก่อน
ที่ตกตกอยู่ เฮ้ย
ไม้นี้แหละมันจะกัดอ่ะ
มีตกตกอยู่ ดูมือดีกว่าได้ดิ ต้ม สิบโล
มายืนแม่งก็มองไม่เห็น
อืม
ตีไปทรงๆนั่นเอง
จริงนะกัดไม้อะไรไม้ก็ได้นะ
พี่นะป้อมโดนเนี่ยฮะโดนข้างนอกเลยนะป้อม
ได้ตัวปะ
ได้ไซส์สาม เว้ยมันมีอาการอยู่
เอ้าโอ้โหภาพติดตาเลยจุดเลยตัว
กบสดกบสดส่งฉันตูดเลย เอ้ส่งเลยวัดเลย
<laughs> ตกใจ
สิบโลใช่ไหม
ลูกค้านั่งมองหน้าเลย
ต้องรู้
ช้าๆดิครับกลับไปก่อน
บอยเอาหัวออกหน่อยชิดไป เออ
พอพอพอทีเดียวพอ
นะ
พอทีเดียวพอ เฮ้
เฮ้ยมีอาการมีอาการอุ้ยเชี่ยเอ
ย อย่ารีบด้ิ
ยอ่ามือลั่น
แม่งเต็มตัวมีสีหน่อยแม่งเอาแล้วเมื่อกี้ สีดำเฉย
มือลั่นนี่เสือกสะดุด
สีใหญ่ด้วย
รีบร้อนกันไปไหนไม่ต้องกัดไม่ต้องกัดยังไง
เฮียดันออกมาเลยวันก่อนมาเงียบกิ๊บ
หนีอยู่นู่นหรอก
ดันออกมาเลยนะสงสัยยังยังอยู่ข้างนอกอยู่อ่ะ
อยู่ในเจอน้ำแรง ตัวนี้รู้มีไข่ มันก็ลอยอยู่นั่นแหละ จนเราหนีนู่น แล้วกลับมาตีใหม่
อืม
เผลอๆอยู่รูอื่น
มันดันมันเลยนะเมื่อกี้
ดันมาเลยฮะ
เฮ้ย
หัวเรือหันออกนะ
มันก็เอากวักน้ำเอาดิหาเอ้ย
หืม
อืม
ช่อน ช่อนเหรอ
หาเอ้ยไม่รู้อ่ะ
ช่อนเลยแหละกัดอย่างเงี้ย ไม่กัดแล้วนี่ไง อยู่วะ
อยู่ไหม
อะไรวะ
อะไรวะโอ้โห
เออผมนี้ผมนี้
ขาขาดไปเลยวะ
อืม
ไม่กัดแล้ว
ขาขาดไปเลย
ไม่กัดแล้ว
ไม่ใช่ปลาไม่ใช่ปลาช่อนแล้วมั้ง
รู้แล้วเนี่ย
คิดป๊อก
อืม ปลาช่อนไม่น่าซ้ำอย่างนี้หรอก
ก็ไม่แน่นะช่อนแม่น้ำ